ครับผมสวัสดีครับบ่าวเส Channel ครับ
สวัสดีค่ะ เจพัดผ้ารวยเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
มื้อนี้เฮาก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าเช่นเคยเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ก็มีตัวเลข
จากเซียนประโคนชัย
เซียนประโคนชัยเนาะค่ะเนาะ
มื้อนี้
มีแนวทาง เพิ่นมีมาวางแนวทางให้เฮาไปเลือกซื้อเลือกหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังเจพัดก็ขอฝากช่องเจพัดผ้ารวยช่องบ่าวเส Channel เนาะค่ะ
ครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ กดแชร์ในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แก่เจพัดและก็บ่าวเสเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยเนาะค่ะ ว่าเพิ่นมีแนวทางตัวเลขมาแบบใดเนาะค่ะเนาะไป
ครับผม
ฟังนำกันเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม
แอดทั้งสองท่านครับ
ครับผม
สำหรับงวดที่ผ่านมาขอตรวจขออภัย FC แล้วก็ทุกท่านทุกคนและแอดพร้อมเนาะ
จ้า บ่เป็นหยังค่ะ บ่เป็นหยัง ตัวเลขมันก็มีเข้ามีหลุด จ้า
บ่เข้าเฮาก็คือว่าบ่เข้าเนาะ
จ้า บ่เข้าก็คือว่าบ่เข้า
ตรงๆ
จ้า
งวดนี้ก็เอาไหม
เอาไหม ครับ แก้มือเนาะค่ะเนาะ แก้ไหม
ครับ ครับ
<laughs> มันก็ธรรมดาล่ะค่ะเนาะ
เอาเลยล่ะครับ
จ้า
เอาเลขวิ่งก่อน
เลขวิ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับ เลขวิ่งก็มี 0
วิ่ง
วิ่ง 0
0 6 แล้วก็ 2
0 6 2
ครับ สามตัวคือเก่า
จ้า
ครับ
บัดนี้เน้นตัวใดลอง
เน้น 0 กับ 6 มากที่สุด
เน้น 0 กับ 6 เนาะค่ะเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นเลขล่างเนาะค่ะเนาะ
เลขล่างน่ะ สูตรล่าง
เน้น 0 กับ 6 เลขวิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็สิมัก 0 นี่แหล้วเนาะจ้า แม่นบ่
แน่นอน
เน้น <laughs> 0 กับ 6
เอาเริ่มเลยครับ ไล่เลย รูด
รูด
50
5
50
50
60 ครับ
60
70
70
สำหรับหลักศูนย์ก็มีอยู่สามชุด
หลักศูนย์เนาะค่ะ มี 50 60 70 เนาะค่ะ
ครับผม
อ๋อ
แล้ว
เด่นบ่ครับนี่
นี่
เดี๋ยว เพิ่น
เด่นเลยครับ สาม
สามตัวนี้เด่น
เด่นบ่ครับ
ผมสิเน้นให้ประมาณสองหรือสามคู่นี่แหละผม
อ๋อ
จ้า
ต่อเลยครับ
แล้ว 24 ครับ
24
24 ก็มา
24
เอาวางไว้แค่นั้นละก่อน
วางไว้สี่คู่เนาะค่ะเนาะ
เอาแค่สี่หางนั่นละก่อน
จ้า เอาสี่หางนี่เนาะค่ะเนาะ
ครับ เดี๋ยวสิมีชุดโค้งสุดท้ายอีกอยู่
จ้า
อ๋อ ครับผม
บัดนี้สี่หางนี่เน้นตัวใดค่ะ
หางนี่ผมจะเน้นให้คือ 50
50
และ 70
70 50 กับ 70
50 70 แล้วก็ 24
24
ครับ
ตัวเน้นเนาะค่ะเนาะ
เด่นที่ 50 70 24 รองที่ 60 เนาะครับเนาะ
แม่น เน้น
ที่ 60
ครับ สำหรับตัวนี้เป็นเลขล่างเนาะครับเนาะ
แม่น
ครับ
สูตรล่าง
สำหรับ 50 นี่เด่นที่สุด
โอ้ ครับผม
ครับ
50 50 70
24
50 เด่น เด่นมาก 50
เด่น 50 ครับ
เน้น เน้นเลย 50
ครับผม
เน้นเน้น เน้น 50
แล้ววิ่งก็บ่พลาดนะงวดนี้
บ่น่าจะพลาดดอกค่ะ บ่พลาดดอก
พลาดดอกงวดนี้คิดว่าบ่พลาด
จ้า
แต่ว่างวดว่าหันก็มั่นใจหลายก็ยังพลาดเนาะ
มันนั่น มันอันนั่นเนาะ มันนั่น มัน
เน้น 0 กับ 6 นะครับ เน้น 0 กับ 6 หลายที่สุดเลยนี่
ครับผม
จ้า
เน้นล่างนำ เน้นล่างพร้อมอยู่แล้ว
ล่าง 0 กับ 6 เนาะ
ครับ
วางแนวทางไว้ก่อน แต่ว่ามัก 0 นี่มักอยู่ มักอิด มักเด้จ้างวดนี้ มัก 0 อยู่
ครับ
ก็สิมักอัน ฝัน ความฝันนะจ้า เว้าความฝัน มื้อคืนฝันว่าไป ปลามันมานำน้ำ ปลามันบืนหลายๆ บัดนี้ไปจับเป็นปลาตายแหมจ้ะ ทั้งปลาตายปลาเป็น ก็เลยคิดว่า เอ้า มันสิศูนย์
ปลาหยังล่ะ
ปลามันเป็นปลาคือจั่งปลาเข็งนี่แหมจ้ะ บ่แม่นปลาตัวใหญ่ๆ เด้ จ้ะ เป็น
ปลาเข็งก็เป็น ปลาเข็งก็เป็น 7
จ้า แม่น ก็เลยคิดว่า 70 นั่นล่ะ เพราะว่าก็คิดอยู่ <laughs> คิดว่า เพราะว่าถ้าแม่นบ่ 70 เพราะว่ามัน เอ้า มันมีทั้งปลาตายปลาบ่ตายฝันน่ะจ้ะ ก็เลยเห็นมาเลข 0 นี่ก็มักนำ มักอยู่ จ้ะ งวดนี้บ่น่าจะหลุดดอก
มันก็ไอ้ที่ 0 ก็มีอยู่นี่ ว่าเอาไว้ก่อน เอาไปสี่หางก่อน แล้วมามีโค้งสุดท้ายค่อยว่ากันอีกเทื่อ
ค่ะ คัด จั่งคัดเน้นๆ เนาะค่ะเนาะ
ให้เป็นเลขล่างบ่ครับ หรือว่าให้บนล่างไปพร้อม
ล่าง กันเลย ล่าง ส่วนละ ล่างเลยล่ะ
ให้เล่นล่างไว้ก่อนเนาะครับเนาะ
สำหรับ
ซื้อลอตเตอรี่
ครับ ไอ้ชุดนี้ผมจะให้ล่างไปเลยครับ ล่างเลยล่ะ
ครับผม
จ้ะ แบบว่าหาลอตเตอรี่ไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
ครับ
อย่างละใบสองใบไป
แล้วโค้งสุดท้ายสิมีบนให้อยู่บ่ครับ
โค้งสุดท้ายก็จะมี แต่เดี๋ยวนี้ผมวางไปสี่หางเนาะ
ครับ
จ้ะ
ครับ อาจจะมีเข้าไปอยู่ประมาณอีกสองหางก็รวมแล้วก็จะเป็นหกหางคือเก่า
อ๋อ ครับ
จ้า จ้า เป็น
แล้วก็มันจะมีเลขสามตัวอีกนำนั่นแหละ จักชุดสองชุดนี่แหละ
จ้า
อ๋อ
ครับ ก็มีแค่นี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่ให้แนวทางเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
แนวทางเนาะค่ะเนาะ ชุดตัวเลขแนวทางของเซียนประโคนชัยเนาะค่ะเนาะ
ครับ
งวดก่อนพุ้นเพิ่นเข้าวิ่งทั้งสามตัวเลยเด้อค่ะ เข้า
เพิ่นบ่เคยพลาดนะครับ
งวดว่าหั้นก็เพิ่นบ่เคยพลาด
มีพลาดงวดเมื่อกี้นี่ครับ งวดที่ผ่านมา
เพิ่นก็ว่ามันพลาดได้จังใด เพิ่นเลยว่างวดนี้แก้มือเนาะค่ะเนาะ
ครับผม งวดนี้เพิ่นจะแก้มือนะครับ
แก้มือเนาะค่ะเนาะ
ครับ
งวดนี้สำหรับเซียนประโคนชัยเด้อค่ะเด้อ
ครับผม ครับ ท่านใดเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไปนะครับ สำหรับบ่าวเสแชนแนล แล้วก็เจ๊พัดพารวยนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ